ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนตัวย่อนะก็เผื่อใครที่อยากเล่นกับเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนเนี่ยมาดูด้านของสุนัขเฝ้าบ้านนะครับซึ่งพลังของมันเนี่ยถึง6ล้านนะครับโคตรเยอะเลยครับแล้วก็พลังของทีมนี้เนี่ยก็คือ27ล้านเลยครับซึ่งหลักๆก็คือจะพามาดู comp meta แหละนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ comp meta ก็จะเน้นทางด้านของปู่บอมกับทางด้านของทัตสึมากิร่าง2นะครับสำหรับเซิร์ฟจีนนะตัวตอนนี้เนี่ยเขาก็เล่นเป็นอีก comp หนึ่งนะครับก็น่าสนใจมากนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า comp ที่ยังใช้ core ของเกียร์โลใน meta ของคอปู่บอมเนี่ยจะไปได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็สุนัขเฝ้าบ้านที่พลังถึง6ล้านเนี่ยจะแรงขนาดไหนครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในตัวคลิปในการต่อสู้เลยครับผมไปดูกันเลย โอเคเราเข้ามาสู่หน้าของตัวเกมแล้วนะครับคอของฝั่งเราก็เป็นคอของเกียร์โลนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นคอของปู่บอมนะครับเป็นคอ meta เลยนะครับโอเคเปิดมาหน้ากากหวานได้ฮิวก่อนเลยครับแล้วก็จะปรับความเร็วของ2ตัวข้างๆมันนะครับก็ buff ความเร็วกับสุนัขเฝ้าบ้านแล้วก็ทัตสึมากิครับ สุนัขเฝ้าบ้าน ulti ไปครับก็อยู่ที่8ล้านนะครับโคตรแรงเลยคือสุนัขเฝ้าบ้านมันพลังตัวของมันเองก็6ล้านแล้วนะครับ ทัตสึมากิ ulti ไปครับก็ทัตสึมากิร่าง2นะครับอันนี้ ก็จะติดสัญลักษณ์คำสาปแบบนี้นะครับเวลาขยับมันก็จะระเบิด damage ถึง 180% ครับ ยุงตีไปครับ ulti ของยุงครับ ก็ไปถึง6ล้านเลยนะครับเป็นตัวที่มาแทนหน้ากากหวานในซีซั่นหน้าแล้วก็แทนพิรุซันเนอร์ด้วยนะครับ มันตีได้ดีมาก ไล่ล่าไปครับ เป็นการตอบโต้ดีกว่า ปู่บอม ulti มาครับ ulti ของปู่บอมเนี่ยจะลดการ heal ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวแก้ทางของคอเกียโลเลยครับ ยุง ulti มาครับ ไม่เข้านะครับ ยุงก็ตีกลับไปปกติครับ สุนัขเฝ้าบ้านกัดมาทีหนึ่งครับ ยุงตีไป2.3 ล้านครับ ซอมบี้แมนก็อย่างที่ว่านะครับถ้าเจอทัตสึมากิเนี่ยก็ได้ทำได้แค่เพียงสะท้อนเท่านั้นนะครับ นี่หน้ากากหวานก็สุ่มตีไปครับโอ้ยตี4ครั้งเลยเหรอ ปกติหน้ากากหวานจะสุ่มตี3ครั้งนะครับ สุนัขเฝ้าบ้านก็ ulti ไปครับแล้วก็ปิดกั้นลูกไฟถึง3ดวงนะครับแต่ว่ามันจะคืนกลับมา2ดวงนะครับแล้วก็หักไปลูกดวงหนึ่งนะครับก็คือมันแทนคิงนั่นแหละนะครับที่คิงไม่เห็นในนี้เนี่ยก็คือมันตีไม่ทะลุคอปู่บอมนั่นเองนะครับ ยู ulti ไปอีก1ครั้งครับ ก็ปู่บอมก็หายไปเรียบร้อยแล้วครับ ulti ของเกียโรครับ เป็นอุปกรณ์3ดาวด้วยนะ นี่นะจิ้มไปทีนึงครับสุนัขเฝ้าบ้านเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่โคตรจะถึกเลยครับแล้วก็ตีตามเปอร์เซ็นต์ของเลือดตัวเองนั่นเองนะครับ แรงมากนะครับแล้วก็ยิ่งสุนัขเฝ้าบ้านยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีเท่านั้นนะครับ ก็คือเห็นเขาเนี่ยใช้กันสุนัขเฝ้าบ้านกันทั้งนั้นเลยนะเพราะว่ามันปิดกั้นลูกไฟได้นี่แหละนะครับ นี่แน่ ถึกมากครับสุนัขเฝ้าบ้านของฝ่ายตรงข้ามครับ จิ้มไปโดนยุงยุงนี่บวก damage อีก 500% นะครับ คือตอน ulti ชึบชึบ จิ้มไป ยุงเนี่ยตีครั้งหนึ่งครับ มองไม่เห็นตัวเลขนะ ulti ของเกียร์โลอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถ้าเกิดผมพูดชื่อตัวละครผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะ โอเคยังตีไปเรื่อยๆครับซอมบี้แมนเกิดมาก็ตายเหมือนเดิมครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ หน้ากากหวานก็ได้รับการฮิวอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ buff ความเร็วให้แก่เพื่อนของเราอีกครั้งหนึ่ง ก็คือถ้าความเร็วของเพื่อนเราเนี่ยไม่มากกว่าหน้ากากหวานมันจะรับนะครับแต่ว่าถ้ามันเร็วกว่าอยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้รับนะครับ ตีไป
不愉快。
ทัตสึมากิ ulti อีกหนึ่งครั้งครับทัตสึมากิเนี่ยเป็นตัว OP ที่สุดของเกมวันพั้นแมนในตอนนี้แล้วนะครับ ชิมไป ก็ในอนาคตไม่แน่ใจว่าพวกด้วงร่าง2จะมีไหมแต่ว่ามันไม่มีบทมันไม่น่าจะมีนะครับด้วงร่าง2นะแต่พวกอะตอมิกอาจจะมีนะครับร่าง2เนี่ย นี่แน่ ก็ยังติดสถานะลูกไฟอยู่เหมือนเดิมครับแล้วมันยืนนานจังวะโอเคจบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกคู่หนึ่งนะซึ่งอีกคู่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่ comp meta นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อสู้คู่นี้แล้วกันนะครับซึ่งพลังของคนคนนี้เนี่ยก็คือ30ล้านเลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของช่องเขาไว้ให้นะครับเผื่อใครที่อยากไปดูช่องเขานะ โอเคได้รับสถานะกระหน่ำทั้งทีมนะครับเป็นคอของเกียโรครับหน้ากากหวาน ulti มาก่อนเลยครับ ulti แล้วก็ buff ความเร็วปกติเลยครับ โอเคเห็นไหมความเร็วของทีมเราจะแซงหน้ากากหวานฝั่งตรงข้ามหมดเลยนะครับเกียโร ulti ก่อนเลยครับ เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจมองไม่เห็นนะครับ
不愉快。
ก็คือเลือดเปอร์เซ็นต์ 15% หายไปหมดเลย นี่ครับทัตสึมากิตีอีกหนึ่งครั้งครับ ก็ติดสัญลักษณ์คำสาปทั้งทีมครับ หน้ากากหวานฝั่งเขาฮิวบ้างครับ เขาหน้ากากหวานมายืนหน้านะให้ตัวหน้าได้เปิดก่อนนะครับมีจีนอสล่าง SSR ด้วยนะครับหลายๆคนที่อยากเห็นครับ โห เมื่อกี้ตัวอะไรระเบิด damage 6ล้านไม่แน่ใจมองไม่ทัน ulti ไป3.8 ล้านครับ ตอนนี้ฝั่งเรามีอัศวินขับเคลื่อนด้วยนะวัคซีนแมน ulti มาครับที่ใช้วัคซีนแมนนี่มา combo ให้กับทัตสึมากินะครับเพราะว่าทัตสึมากิระเบิด damage ของมันเนี่ยเป็น damage ต่อเนื่องครับ โกคิสึติดไป2.4 ล้านครับ เดี๋ยวให้ผมยังไม่เห็นทางด้านของ จีนอส ulti เลยนะ อัศวินขับเคลื่อนมาครับอัศวินขับเคลื่อนเป็นตัวละครที่จะเปิดช้าที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช้ลูกไฟในการ ulti นะซึ่งเป็นตัวละครที่ดีนะครับถ้าใครที่อยากสุ่มก็ดีเลยเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ลูกไฟครับ ทัตสึมากิ ulti ไปอีกหนึ่งครั้งครับ ก็เหลือเพียงโกคิสึอ่ะจีนอสฟื้นฟูมาแล้วครับมาแล้วครับ ulti ของจีนอส เพีย เท่าไหร่18ล้านนะครับ ulti ของจีนอสน่าจะเป็นตัวละครที่ ulti แรงที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับ ulti ทีเดียวหายหมดทีมเห็นไหม <laughs> โคตรจะแรงเลยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมเคยทำจีนอส ulti 20หรือ30ล้านไปหรือยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันหายไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครที่เคลียร์ฝั่งตรงข้ามได้โคตรดีเลยครับจีนอส คือมันปรับมาทำให้มันไม่เป็นกระสอบทรายอ่ะหลายคนจะบอกว่ามันโจมตีแล้วเลือดมันจะเสียเนี่ยอาจจะเป็นกระสอบทรายนะครับแต่ว่ามัน ulti ทีนึงก็คือมันจะหายเลยนะครับก็คือขนาดทีมฝั่งเราเนี่ยคือพลัง30ล้านนะครับฝั่งเขาพลัง20กว่าล้านนะครับก็ ulti ทีเดียวหายเหมือนกัน อัศวินขับเคลื่อนฟันไปครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเรื่องราวของ comp ในวันนี้นะครับก็ น่าจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเขาจะสู้อีกไหมเขาน่าจะสู้อีกแล้วแหละนะครับอ่ะไปเราไปดูอีกคู่นึงแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยมีตัวอะไรที่น่าสนใจก็มีจีนอสอีกแล้วนะครับจีนอสเป็นตัวละครที่ ผมชอบมากเลยนะก็คือใครที่ดองตั๋วเพื่อมันได้ก็ดองเถอะนะครับมันตัวละครโคตรแรงเลยครับ ulti จากพลังเลือดของตัวเองนะครับ เกียโร ulti ครั้งหนึ่งครับ10 ล้านครับเกียโร ulti โคตรแรง วันนี้ผมพูดชื่อตัวละครผิดยังเนี่ยนี่ครับเดี๋ยวน้องๆก็จับผิดอีกนะครับ ulti ไป12 ล้านครับ ก็ขยับก็มันโดนโอ้โหเมื่อกี้ขยับจีน้อยขยับโดนระเบิดโคตรแรงเลยครับจนทำให้ร่างกายของมันเนี่ยสูญเสียไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าควันเนี่ยขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอมันฟื้นขึ้นมาอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าร่างจีนอสเนี่ยเป็นร่างตอน ยิงอุกกาบาตหรือเปล่านะครับที่เมทัลไนท์ไม่ได้มาไม่แน่ใจนะครับ อัศวินกับเพื่อน ulti ครับ โชว์ 1.3 ล้านครับ อัศวินกับเพื่อนรวมไปแล้ว เฮ้ยจีนอสอย่าเพิ่งตายนะลูก สุนัขเฝ้าบ้านโดนมาก่อนครับ5.4 ล้าน โอเคสุนัขเฝ้าบ้านก็ดังได้รับ passive ของมันแล้วก็เด้งเลือดกลับมาครับ นางกากหวานได้ฮิวอีกแล้วจีนอสไปแน่ อ๋อจีนอสไปแล้วนะครับก็ต้องภาวนาให้หมาสุนัขเฝ้าบ้านเนี่ยยืนได้ก่อนนะครับ ulti มาอีกแล้วครับของเกียร์โลครับ
不愉快。
ทัซึมากิมาอีกครั้งหนึ่งครับจีนอสให้ได้ ulti แล้วลูก สุนัขเฝ้าบ้านยังยืนไหวอยู่อ้าวมาแล้วครับจีนอส จัดการมันลูก บึ้ม เท่าไหร่9 ล้านเหรอ น่าจะ9 ล้านนะครับเมื่อกี้ ก็เลือดกลับมาเต็มอะครับ ผมชอบมากลูกรักซีนอส เดี๋ยวพ่อจะดองตั๋วให้เพื่อลูก <laughs> โอ้ยวัคซีนแมน อัศวินกับเพื่อนมาจะปิดฉากเลยหรือเปล่า ซึ่งโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม